เนื่องจากช่วงนี้มีคนทักหลังไมค์เจ๊มาเยอะมาก แต่ด้วยความที่เจ๊ไม่ได้ตอบเลยในทันที ก็เลยมักจะได้รับคำตัดพ้อจากคนที่เข้ามาคุยหลายๆคนว่าเจ๊ตอบแชทช้าเกินไปไหม แรกๆเจ๊ก็อธิบายเหตุผลเป็นรายบุคคลไป แต่หลังๆมามีหลายคนเกิน ฉันก็เริ่มไม่ไหวแล้วจ้ะ เลยตัดสินใจที่จะอัดคลิปเพื่ออธิบายครั้งเดียวจบไปเลย มาว่าแล้วไปฟังกันเลยดีกว่า โอเคหนูกับคำถามที่ว่าเจ๊ตอบแชทช้าเกินไปไหม ก่อนอื่นเลยเจ๊ก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะ ที่เข้าไปตอบแชทช้าแบบบางคนเนี่ยทักมาตอนตีสองใช่ไหมกว่าเจ๊จะมาตอบอีกทีก็เที่ยงของวันถัดไปหรือบางทีก็บ่ายโมงที่เป็นแบบนี้เนี่ยเหตุผลเดียวเลยหนู นั่นก็คือเจ๊เนี่ยทำงานเยอะมาก คือในแต่ละวันเนี่ยมีงานเยอะสุดๆไปเลย งานหลักของเจ๊ตอนนี้ก็คือเป็นแม่ค้าขายของอยู่ร้านโชห่วย แน่นอนว่าไม่ใช่ร้านของเจ๊แต่เป็นร้านของพ่อกับแม่ ฟังแล้วดูเหมือนจะเป็นธุรกิจครอบครัวใช่ไหมใช่จ้ะเป็นธุรกิจครอบครัว แต่บอกเลยว่าการรับผิดชอบงานนั้นไม่ได้ทำกันแบบครอบครัวแต่ทำเสมือนหนึ่งเจ๊เป็นพนักงานร้านคนหนึ่งเลยจริงๆ หมายความว่าเจ๊จะต้องตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วก็มารับผิดชอบหน้าที่ในการดูแลร้าน นั่นรวมไปถึงการขายของ การจัดการสินค้าในร้าน การตั้งราคา การดูแลลูกค้า หรือแม้กระทั่งการเช็คสต็อกและการ restock ก็เช่นเดียวกัน แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ นอกจากอาชีพนี้แล้วเจ๊ยังเป็นทั้งนักวาด นักเขียน นักพากย์หนังสือเสียงบนเว็บเมฟและปัจจุบันกำลังพยายามจะเป็นสตรีมเมอร์หรือยูทูบเบอร์ที่ทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเกม รายยาวมาขนาดนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้จ้ะหนู เพราะพิษของภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน ซึ่งเจ๊ก็เชื่อว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยหลายๆบ้านก็คงกำลังเผชิญอยู่ เจ๊เองก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ แต่สู้ไปด้วยกันเถอะ เพราะว่าบ้านเจ๊เองก็กำลังเผชิญอยู่ทำให้ตอนนี้บ้านเจ๊จะต้องทำข้าวแกงขายเพิ่ม คือขายช่วงบ่ายไปจะถึงช่วงหัวค่ำใช่ไหมก่อนที่เราจะขายได้มันจะต้องมีการทำอาหารก่อนถูกไหมล่ะ เจ๊เองก็เป็นลูกมือแม่ช่วยกันตรงนี้เลย เรียกได้ว่าเป็นลูกมือหลักเลยด้วยซ้ำถามว่าทำไมต้องทำอะไรเยอะแยะหนักหนาขนาดนี้ ก็เพราะเหตุผลเดียวเลย เพราะความอยู่รอดของครอบครัว ครอบครัวของเจ๊หมายรวมถึงพ่อแม่พี่น้องคนในบ้านนะนะ และหมายถึงสมาชิกแมวทั้งห้าหมาหนึ่งและเป็ดอีกห้าตัว และปลาอีกหนึ่งฝูงยักษ์ซึ่งถ้าบ้านใครเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอยู่เนี่ยจะรู้เลยว่าค่าใช้จ่ายแต่ละอย่างเนี่ยมันสูงมาก จะให้เจ๊ทิ้งพวกเขาไปก็ไม่ได้เว้ย โดยเฉพาะน้องหมาน้องแมวแล้วเขาก็คือครอบครัวของเจ๊คือเป็นเพื่อน เป็นทั้งพี่ทั้งน้องเป็นทั้งแบบเป็นลูกของเจ๊อะดังนั้นเจ๊จะต้องดูแลสิ่งเหล่านี้ให้ดีที่สุด ด้วยเหตุนี้ทำให้แต่ละวันเนี่ยหลังจากที่เจ๊รับผิดชอบทุกอย่างเสร็จแล้วเจ๊ก็เลยจะมีช่วงว่าง stream แค่ตอนสามทุ่มถึงสี่ทุ่มแค่นั้นแหละ หลังจาก stream เสร็จเจ๊ทำอะไรเจ๊ก็ต้องไปดูแลบรรดาสัตว์เลี้ยงทั้งหลาย รวมไปถึงทำงานบ้าน เหล่านี้เองเจ๊จะต้องรีบทำเพื่อที่จะมาตัดต่อคลิปให้เสร็จ แล้วกว่าเจ๊จะทำเสร็จก็เลยกินเวลาไปบางครั้งก็เที่ยงคืนตีหนึ่งแถวนี้ เจ๊ก็เลยจะมีเวลาเล่นเกมอยู่แค่ชั่วโมงเดียวเองเพราะว่าเจ๊ต้องนอนตีสองแล้วตอนเช้าต้องตื่นเช้า ซึ่งไอชั่วโมงที่เล่นเกมนั่นแหละคือชั่วโมงสำคัญสำคัญตรงไหนก็ตรงที่ว่าเจ๊จะต้องอัดคลิปเพื่อเก็บมาทำเป็นคอนเทนต์ใช่แล้วหนูมันก็คือคลิปที่เจ๊อัพลงพวก TikTok YouTube นั่นแหละทำให้บางครั้งเนี่ยเจ๊ก็เลยต้องตอบปฏิเสธคนที่มาชวนเล่นไป รวมไปถึงการตั้งกฎอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบว่าเฮ้ยต้องทักมาชวนก่อนนะเพื่อที่จะได้ดูว่าว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยที่ทำไปทั้งหมดไม่ใช่ว่าเพราะว่าเจ๊เรื่องเยอะหรือว่าเจ๊หยิ่งก็คือค่อนข้างเสียใจนะถ้าจะถูกเข้าใจแบบนั้นแต่ที่ทำแบบนั้นเพราะว่าเจ๊จะต้องบริหารเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดเพื่อให้ครอบคลุมเกี่ยวกับความรับผิดชอบทั้งหมดคืออย่างนี้นะหนูในส่วนหน้าที่การงานประจำวันนั้นนั่นคือความรับผิดชอบของเจ๊ในฐานะของผู้ใหญ่คนหนึ่งแต่ในส่วนของการสตรีมเกมและตัดต่อคลิปเกมมาลงแม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่มีรายได้เข้ามาเลยในด้านนี้แต่เจ๊ก็ยังมุ่งมั่นที่จะทำมันและนี่คือหน้าที่ความรับผิดชอบต่อความฝันและความสุขของตัวเจ๊เองโอเคออกนอกเรื่องไปเยอะนะกลับมาดีกว่าสรุปก็คือถ้าใครทักแชทเจ๊มาแล้วเจ๊ตอบช้าเนี่ยหมายความว่าตอนนั้นเจ๊ยุ่งอยู่เว้ยแต่ไม่ต้องกังวลนะเจ๊จะหาเวลาว่างแล้วเข้าไปตอบทุกแชทแน่นอนและทั้งหมดนี้ก็คือเหตุผลที่เจ๊อยากจะอธิบายให้ฟังซึ่งถ้าใครเข้าใจเจ๊ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะแต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจอีกเจ๊ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วโว้ย